สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ที่รวบรวมคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ วิชาพยากรณ์แขนงต่างๆ แม่นยำ ชี้ชัด ตรงประเด็น โดยดิฉันอาจารย์อนงนาถ คุดิฐาเลิศเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และวันนี้เราได้เรียนเชิญท่านอาจารย์สอศิวเนตรนะคะ หรืออาจารย์ธนพัฒน์คูกนกนะคะ ท่านจะมาให้ อะไรนะคะ โลกโคจร
โลกโคจรวานรชิงหลักครับ
นะคะโลกโคจรวานรชิงหลักให้ท่านได้นะคะ
ครับ
มีโชคมีลาภกัน
ครับ
นะคะค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์นงนาถ
อาจารย์ พูดถึงผลงานอาจารย์สักนิดหนึ่งค่ะชื่อ
ครับ ผมเป็นอาจารย์อยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ
ค่ะ
ผมชื่ออาจารย์สอสุวรรณเนตรหรืออาจารย์ธนพัฒน์กุกนกนะครับ
ค่ะ
ผมเป็นอาจารย์สอนในวิชาอังควิชาธาตุ เจ็ดตัวระบบท่านพ่อครูดวงสุริยเนตรนะผมทำการสอนวิชา
ค่ะ
ที่สมาคมนี่นะครับ มีสอนวันพุธวันเสาร์และวันอาทิตย์นะ
ค่ะ ค่ะ3 วันเลยนะคะค่ะ
3 วันนะรอบเช้า
เวลาละคะ ค่ะ
ก็ 10 โมงเช้าจนถึงเที่ยง
จ้ะ
รอบบ่ายบ่าย 1 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับ
ค่ะค่ะ
วิชาที่ผมสอนเนี่ยจะมีสอนถอดรหัสจากเลขบัตรประชาชน
ค่ะ
ถอดรหัสจากวันเดือนปีเกิด ถอดรหัสจากนามพยากรณ์จากชื่อและนามสกุลนะ
จ้ะ
แล้วก็ถอดรหัสจากหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ได้
ค่ะค่ะ
นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกหลากหลายหลายวิชานะ จะเป็นการจับยามต่างๆแล้วก็มีหมด
ค่ะ
แต่ท่านผู้ใดนะมีความสนใจอยากจะเรียน อยากจะมาศึกษานะ โทรมาติดต่อเบอร์ตรงทางผมก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์ผมก็ 0814995233 นะครับ
หรือจะติดต่อทางสาขานะคะ ค่ะ
081-4995233 นะครับ
หรือติดต่อที่สาขาได้นะคะค่ะ
ครับสาขาเราก็ ครับ
020449122 ค่ะ
ครับครับ
ค่ะอาจารย์วิชาอาจารย์ค่อนข้างหลากหลายนะคะ
ครับหลากหลายครับ
ซึ่งทำให้ผู้มาศึกษาเนี่ยสามารถที่จะตรวจดวงตัวเองตรวจดวงผู้อื่นได้
ได้ครับ
มาจากชื่อก็ได้
จากชื่อก็ได้ครับ
บัตรประชาชนก็ได้นะคะแล้วก็ยังเป็นเรื่องของโหราศาสตร์พม่าหรืออังควิชาธาตุใช่ไหมคะ
ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็ค่อนข้างจะหาเรียนยากด้วยนะคะค่ะท่านที่สนใจก็ติดตามมาได้เลยนะคะอาจารย์สอนท่านทุ่มเทในการสอนเต็มที่เลยนะคะแต่ที่รู้ๆมาเนี่ยอาจารย์ก็โด่งดังมากเลยนะคะ
หาเรียนยากครับครับ ครับครับ ครับ
วิชาโลกโคจรวานรชิงหลักนะคะซึ่งทุกๆท่านที่ติดตามก็คงจะได้โชคลาภในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
จอน วานอนชิงหลัก ครับ
จากดวงดาวที่ท่านอาจารย์สอนหาให้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ครับครับใช่ครับครับ
อาจารย์ลองอธิบายเรื่องตรงนี้สักนิดนึงค่ะ
ไอ้ที่มาที่ไปของไอ้ตัวเลขโลกโคจรวานรชิงหลักนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเดิมทีเนี่ยผมก็ใช้ เลขอังควิชา7ตัวของระบบพ่อครูดวงนะมาสอนลูกศิษย์แล้วก็ออกคำพยากรณ์นะแล้วนี้
ค่ะ
ทุกๆวิชาหลักหลายทุกวิชานะฮะสามารถที่จะคำนวณสูตรตัวเลข
ค่ะ
เด่นหรือเลขที่จะให้คุณให้โทษในวันนั้นๆได้ แต่วิชาของเรามันก็
อ๋อค่ะ
อาศัยหลักการนี้เหมือนกัน
ใช้หลักการนี้นะคะ
นะ หลักการนี้เหมือนกันผมก็อาศัยว่าวันที่กองฉลากออกนะมันวันไหน
ค่ะ ค่ะ
นะเวลาใดเราก็กำหนดเอาวันนั้นเป็น
ค่ะ
ตัวบอกว่า
เป็นตัวหลักนะคะ
ตัวหลักบอกว่ามีดวงดาวบนท้องฟ้าให้คุณแล้วก็ให้โชคกับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
มีตัวใดบ้าง
ดาวไหนเด่นมากนะคะ
ดาวไหนเด่นมาก นะแล้วผมก็ถึงจับมาเป็นอักษรพยางค์ไทยและอายุย่าง
นั่นเป็นวิชาหนึ่งด้วยนะคะ
ที่ถอดออกมาว่า
ค่ะ
ท่านผู้ใดมีชื่อตามนี้จะมีโชคและก็อายุย่างเท่าไหร่ถึงจะมีโชคนั่นนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันก็ออกมาแล้วปรากฏว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก
ค่ะ
นะไออายุย่างนั่นแหละส่วนมากจะออกรางวัลไม่ 2ตัวบนก็ 2ตัวล่าง
มาเลยนะคะค่ะค่ะ ค่ะ
ทุกงวดก็ประหลาดมากแต่นี้ท่านผู้ชมกันบอกว่าอาจารย์ให้เลขเยอะซะขนาดนั้นแล้วผมจะแทงยังไงจริงๆผมไม่ได้ให้เลขคุณนะเพียงบอกว่าอายุย่างคุณนะที่จะมีโชคแต่บังเอิญ
ค่ะ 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 ให้เรื่องเกณฑ์ของอายุย่างและอักษรพยางค์ท้ายของท่านแต่เผอิญเลขมันดันออกอย่างเงี้ยนะคะค่ะค่ะ
จะ เท่านั้นเอง ออกทุกงวดก็เพราะอะไรก็ไม่รู้ผมก็งงๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะแล้วผมก็เลยท่านผู้ชมบอกอาจารย์เมื่ออาจารย์บอกมีเลขเด่นๆอาจารย์ให้เลขเด่นๆเราได้ไหม
จ้ะ
ก็เลยต่อยอดจาก
คิดค้นขึ้นมาอีก
อักษรพยางค์ไทยและอายุย่างก็มาเป็นโลกโคจรวานรชิงหลัก
ค่ะ ค่ะ วานรชิงหลักโอ้ชื่อเท่ชื่อเก๋มากเลยนะคะค่ะ
นะ โลกโคจรวานรชิงหลัก
ค่ะค่ะ
ก็จากไอ้ตัวเลขที่เลขเด่นๆใน
ดาวเด่นๆใน
เด่นๆในอักษรพยางค์ท้าย
ค่ะในพยางค์
ก็ผมจะจับเป็นตัวแนวตั้ง
ค่ะ
คือเลขหลัก
ค่ะแล้วมี
นะ
อังควิชาธาตุด้วยไหมคะที่ค้นดาวออกมาเป็นมีด้วยนะคะค่ะมีด้วยค่ะ
ใช่ครับ มีด้วยครับ นะแล้วท่านผู้ชมบอกเอ๊ะอาจารย์เลขของอาจารย์เนี่ยบอกมีเลข7ตัวแล้วมีเลข890มาได้ยังไง
ค่ะ
อ้าวเพราะฉะนั้นผมก็ต้องคิดค้นอีกแล้วว่าถ้ามี890ออกมาแล้วทำยังไงผมก็เลยต้องใช้วิชาอังควิชาธาตุระบบ ธาตุขึ้น
ระบบธาตุเข้ามาค่ะนะคะมาพิเคราะห์ขึ้นมาอีกนะคะค่ะ
มา ก็เข้ามา วิเคราะห์เข้ามาอีกก็เลยกลายเป็น
ค่ะ
เลขม้ามืด
เป็นเลขค่ะ
แต่เลขหลักๆเนี่ยมันก็อยู่ในแค่7ตัว
ตัวเลขก็มีอยู่7 8 ตัวนะคะ
7 ตัว 7ตัว7 ตัวแต่เมื่อมันมี
7
เลข890เข้ามาเนี่ย
จ้ะ
เราก็ปัดให้มันเป็นพวกม้ามืดซะ
มามืดไปค่ะ
นะโอเคพูดไปพูดมาเดี๋ยวท่านผู้ชมงงว่าอาจารย์พูดเกี่ยวเรื่องอะไรเนี่ยฟังแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งงๆก็เอา
ค่ะอันนี้คือ ที่อาจารย์คิดเรียบร้อยแล้วนะคะคำนวณเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ คำนวณเรียบร้อยนะครับเช่นว่าของงวดต้องส่งนิดนึงนะฮะงวดของวันที่17 มกราคมพ.
ค่ะ ค่ะ 17 มกราคม 62
ศ. 62 นะ
2562 เอ๊ท่านผู้ชมคงจะข้องใจใช่ไหมคะว่าทำไมเป็น17มกราคมอาจารย์
ก็เพราะว่า วันที่16นั้นน่ะเป็นวันครู
อ๋อค่ะ
เมื่อเป็นวันครูเนี่ยเขาบอกมันไม่เหมาะสมที่จะมีการออกฉลากเสี่ยงโชคเป็นการที่ไม่เหมาะทางกองฉลากเขาขอเลื่อน
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ก็เลยเลื่อนมาเป็น17มกรานะคะ
ครับ ไม่ใช่ผมเลื่อนนะกองฉลากเขาเลื่อน
อ่ะ ก็ ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวดูจะว่าอาจารย์เลื่อนผมไม่มีอำนาจบารมีจะสั่งเขาเลื่อนหรอกนะก็เลยผมเลยต้องคำนวณสูตรของวันที่กองฉลากออกตัวเลขมาโดยจะได้ตัวเลขที่หลักๆเลขเมนของผมนะครับจะมีเลข4 6 7 4 6 7นี่คือเลขเด็ดหรือเลขหลักเลขเมนของเรา
ค่ะ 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 อันนี้คือเมนหลักเลยนะคะ เมนหลัก เมนหลักเลยนะคะ
เลขหลักเลขเมนของเรานะครับ
ค่ะ
เมื่อหลักเลขเมนเนี่ยตัวนี้แล้วนี่เสร็จแล้วว่าถ้าผู้ชมบอกว่าอ้าวแล้วถ้าหากว่ามันน่ะนะเผื่อมันจะมีเลขที่ออกนอกเหนือจากนี้
ค่ะ
ผมก็คำนวณออกมาแล้วว่า
จ้ะ
เลขม้ามืดตัวนี้มันจะมี 2 8 0 แล้วก็ 9ไอ้ตัวนี้คือม้ามืด
ค่ะ 8 อันนี้คือม้ามืดนะคะค่ะค่ะ
ที่มันจะมาจับคู่
มีกำลังพอๆกันอย่างนี้นะคะค่ะ
ครับที่จะมาจับคู่กับใครก็ได้นะแต่เลขเด่นๆที่เราเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยคือตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ตามตัวนี้แต่ตัวนี้เป็นเลขม้ามืดที่มันจะมาวิ่งจับคู่กับเลขหลักก็ได้หรือจับคู่กับม้ามืด
ค่ะ ค่ะ
เองก็ได้นะครับ
ถ้าเราพูดเป็นดวงดาวนะอาจารย์ถ้ากับว่าตัวหลักเนี่ยดาวพุธดาวศุกร์ดาวเสาร์เด่นนะคะค่ะดาวจันทร์ดาวราหูดาวมฤตยูและดาวเกตเนี่ยเป็นม้ามืด
เด่นครับ ไม่ม้ามืด
เป็นม้ามืดนะคะ
ที่จะวิ่งมาจับคู่กับใครก็ได้
ที่ค่ะที่มันอาจจะเข้าไปเกาะกลุ่มตัวไหนได้นะคะ
ตัวไหนก็ได้ไอ้ตัวนี้นะก็คือลักษณะ
ค่ะ ท่านที่นะคะ เป็นคนที่นักเสี่ยงโชคนะคะ
อันนี้ในหลักการที่ท่านบอกอ้าวแล้วหลักการจะทำยังไงล่ะจับคู่ยังไงนะ
ค่ะ จับยังไงคะอาจารย์
แล้วก็อาจจะเนี้ยเลขเด่นนะ4นะ
ค่ะใช่
4 2 4 0 4 6 4 9 4 8 หรือ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
4 7 นะเนี่ยการที่เราจับคู่อย่างนี้นะ
อ๋อค่ะค่ะประมาณนี้ ค่ะค่ะค่ะ
แล้วนี่เลขหลักเราอีกเอาเลข 6นะ
เลขละหกค่ะ
6 2 6 4 6 0 6 9 6 8 6 7นะหรือเลขหลักเลข7นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ เออเลขละเจ็ด
ก็ 7นะ 7 2 7 4 7 0 7 6 7 9 7 8เอาทีนี้เอาเลขมามืดบ้าง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะมามืดกลายเป็น2 4 2 0 2 6 2 9 2 8 หรือ
ค่ะ
2 7 นะฮะ
ม้ามืดนะคะ
หรือเรามามืดเลข8นะฮะก็อาจจะเป็น8
ค่ะ
2 8 4 8 0 8 6 8 9 8 7นะหรืออาจจะเลขม้ามืดของ
ค่ะ ค่ะ เลขศูนย์
เรา มฤตยูนะอาจจะเป็น
ค่ะ
0 2 0 4 0 6 0 9 0 8 0 7 นะครับหรืออาจจะมามืดเป็นมะเกต
ค่ะ ค่ะค่ะ ม้ามืดที่เป็นดาวเกตนะคะค่ะ
นะครับก็อาจเป็น 9 2 9 4 9 0 9 9897 นะนี่คือเป็นหลักการจับคู่โดยสังเขปนะครับแต่ท่านไม่ต้องมาถามว่าอาจารย์ตัวไหนให้อาจารย์เลือกตัดสินใจ
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมมีสิทธิ์ในการที่คำนวณตัวเลขบนท้องฟ้าว่าจะมีตัวเลขเด่นๆและจะให้คุยกับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ตัวเด่นดาวเด่นนะคะตรงไหน
อะไรบ้าง
ค่ะ
ทีนี้ท่านผู้ชมมันจับเองเพราะว่าใครก็วาสนาเขา
ค่ะ วาสนาถ้าไม่เท่ากันนะคะค่ะ
ไม่เท่ากันถ้าว่าพูดตรงนี้ไปปุ๊บ ท่านผู้ชมที่ไม่มีโชคลาภเมื่อเขาเอาจับไปซื้อ ไปคำนวณหรืออะไรซื้อลอตเตอรี่อะไรเงี้ย
ค่ะ
มาจับตัวเลขในมันเพี้ยนบิดเบี้ยวไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็วาสนาใครก็วาสนาเข้ากันแล้วกันนะครับ
ค่ะ อาจารย์ก็อธิบายละเอียดมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะว่าการจับหลักจับคู่ยังไงนะคะดาวไหนประกบตัวไหนทั้งดาวที่เป็นตัวหลักแล้วก็ดาวที่เป็นตัวม้ามืดค่ะ
นะครับ ครับ ครับ ครับครับ
คิดว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าใจนะคะที่อาจารย์อธิบายมานะคะค่ะ
เขาเข้าใจครับ แล้วนี้ท่านอาจารย์นันก็มีอะไรที่จะเสนอแนะท่านผู้ชมบ้างครับ
ค่ะอาจารย์คะวิชาที่อาจารย์สอนในแต่ละวิชาเนี่ยคอร์สหนึ่งกี่เดือนคะ
อ๋อคอร์สหนึ่งก็ประมาณ3 เดือนครับ
ประมาณ 3 เดือนนะคะค่ะไม่ยาวเลยนะคะสั้นๆทำให้ท่านก็สามารถมาศึกษาเราเรียนแล้วก็ใช้ประโยชน์นะคะ
3 เดือนครับ ไม่ยาวครับ ครับ
จะไปดูหรือว่าจะเป็นงานหลัก
ผมกล้าพูดนะครับท่านผู้ใดมีความสนใจจริงๆนะครับเรียนวิชาผมไม่เกิน12
ค่ะ
ครั้ง
3 เดือนนะคะค่ะ
ท่านต้องตั้งดวงได้แล้วออกคำพยากรณ์
ค่ะ ค่ะ
พอเป็น
น่าสนใจมากเลยนะคะค่ะ
ครับผมรับรองครับอย่างคนอื่นที่วิชาเนี้ยอย่างที่สมัยก่อนที่ผมเรียนเนี่ยบางทีเขาเรียนตั้งปีถึง2
ค่ะ
ปีก็ยังออกคำพยากรณ์ไม่ได้ตั้งดวงไม่ได้อย่างสมัยก่อนผมเรียนเนี่ยโอ้วิชานี้เขาห่วงมากนะปรากฏผมจะเรียนจะรู้เรื่องเนี่ยรวมปีครับแต่ผม
ค่ะ อาจารย์เต็มที่ในการถ่ายทอดนะคะไม่มีกั๊กไม่มีหวงนะคะ
ก็ใช่ ผมไม่ใช่
สามารถที่จะ
คนคว้าแล้วก็หาเทคนิคต่างๆให้ท่านผู้ชมนะเข้าใจง่ายเรียนรู้ง่ายขึ้น
ให้ ง่ายขึ้นสั้นขึ้นนะคะทำให้ไม่
ครับ โดยใช้หลักการสอนผมนะหลักธรรมชาติคือไม่ให้ท่านฟังไม่ให้ท่านจำให้ท่านทำความเข้าใจแล้วพอท่านเข้าใจแล้วมันจะจำได้เองอัตโนมัติแล้วไม่ลืมด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะนะคะค่ะค่ะใช่ใช่
แล้วผมก็สอนมาหลายรุ่นแล้วก็ประสบความ
หลายรุ่นนะคะเป็นที่ยอมรับนะคะในวงการในเรื่องของอังควิชาธาตุทีเดียวเลยนะคะ
สำเร็จ ครับ ครับ
ท่านผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะและนอกจากนี้ที่สาขาบางขุนนนท์นะอาจารย์
ครับ
เรายังมีการสอนนะคะการเรียนหลากหลายวิชา
ครับ
ทุกสาขานิยมเลยนะคะแล้วก็มีนักพยากรณ์เนี่ยประจำทุกวันนะคะท่านใดที่สนใจอยากจะตรวจชะตานะคะว่าปีนี้เป็นอย่างไรโชคลาภดีไหมการงานการเงินดีไหมเชิญได้เลยนะคะที่สาขาบางขุนนนท์นะคะแล้วก็สาขาป้อมปราบนะคะที่มีเรื่องนักพยากรณ์ประจำอยู่นะคะแล้วก็ใน
ครับ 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 ครับ
การติดต่อที่สาขาบางขุนนนท์เนี่ยเบอร์โทร 02-044-9122 นะคะ
ครับ
มีอะไรก็ติดต่อผ่านมาได้เลยตรงนี้นะคะเวลาก็กระชั้นชิดและอาจารย์นะคะเราคุยกันแป๊บเดียวเองนะคะ
ครับ ครับครับ
ก่อนจะจากกันไปก็คงจะขอท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะทำเทคนิคทำข้อมูลดวงดาวต่างๆนะคะมานำเสนอให้ท่านได้ความรู้และได้โชคลาภไปพร้อมกันด้วยนะอาจารย์นะคะ
ใช่ครับจะได้หาสิ่งดีๆ อะไรต่างๆครับ ครับ ครับแล้วยังไงท่านก็
ค่ะ
โทรศัพท์มาติชมหรือแนะนำเราว่า
ค่ะ
ควรจะเสริมวิชาอะไรหรืออยากให้อาจารย์เนี่ยถ่ายทอดวิชาอะไรออกทางสื่อบ้าง
ค่ะ ค่ะค่ะคือมีข้อข้องใจยังไงก็สอบถามได้เลย
ก็ติด สอบถามมานะครับ
ตอบได้ทุกคำถาม
คำถาม
นะคะค่ะ
แต่ต้องถามในเรื่องที่วิชาที่ผมนะที่ผมรู้นะจะถามอย่างอื่นเนี่ยผมอาจจะไม่รู้นะฮะ
เอ๊ะใช่ ที่อาจารย์รู้นะคะใช่ใช่เอ้อาจารย์คะเห็นว่าเราช่วงนี้อาจารย์ปีใหม่เนี่ยอาจารย์จะมีเรื่องของการสมนาคุณลูกค้าว่าดูดวงแล้วอาจารย์จะทำไมนะคะเห็นพูดอยู่
อ๋อ ครับครับ อ๋อคือบุคคลใดนะเอาเงี้ยทั้งปีเลยนี้ดีกว่า
ทั้งปีเลยนะคะ
ท่านผู้ชมนะมาให้ผมพยากรณ์หรือรับการพยากรณ์จากผมเนี่ยผมจะแถม พยากรณ์หรือดูหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของท่านผู้ชมว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้อยู่เนี่ยมันจะสมพงษ์กับดวงชะตาชีวิตท่านหรือไม่และใช่แล้วจะให้คุณและให้โทษอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
สมควรจะใช้หรือไม่สมควรใช้อย่างใด
ค่ะ
ผมจะให้ข้อแนะนำ
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นท่านจะมาสนใจอยากจะมาขอให้ผมหาให้หรือ หาหมาย
ยังไงก็คุยกันอีกทีนึงนะคะซึ่ง
ก็คุยกันอีกทีหนึ่ง นะครับ
คุ้มค่ามากนะคะโดยทั่วไปตลาดเนี่ยการที่ให้ตรวจเรื่องของเบอร์โทรศัพท์วิเคราะห์เรื่องเบอร์โทรศัพท์เนี่ยบางอาจารย์เนี่ยคิดเป็นพันเลยนะคะ
คิดมากก็แพง
แต่นี่อาจารย์เนี่ยพิเศษให้เลยนะคะ
ให้ฟรี
ดูดวงแล้วก็แถมเรื่องการตรวจเลขโทรศัพท์ให้ว่าใช้แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะอาจารย์นะคะค่ะ
ครับ สามารถระบุได้ว่าตั้งแต่คุณใช้มาเนี่ย
ค่ะ
จะเกิดเหตุการณ์อะไรกับคุณบ้าง
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อเดือนละ2 เดือนที่แล้วมีอะไรและเหตุการณ์ข้างหน้าอีกเดือน2 เดือนข้างหน้าคุณจะพบเจออะไรบ้าง
ค่ะ
ผมกล้าพูดได้ว่าผมสามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ เป็นอย่างไรได้เลยนะคะค่ะ
ได้เลยครับ
สุดท้ายนี้ก็เวลาก็หมดแล้วนะคะ
ครับครับ
วันนี้เราสองคนขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ